เอาซื้อไอติมมากินกัน เอ้ย เพิ่ม นี่ดูนั่นแหละ
เดินไปเขาเดินไปเล่น
อาหารน้องแมว นั่นแหละ ฮะ อาหารแมวเหรอ เอาไปให้แมวตัว
เดี๋ยวก่อนให้มันไป
เดี๋ยว
ยา
ไอติมมันจะละลาย ตอนนี้เป็นเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแล้ว นี่หูเดี๋ยวไอติมละลาย เปลี่ยนอันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันละลายง่ายเดี๋ยวอันเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ดีกว่า
เขามาวางนี่กินอะไรเนี่ย
วางก่อนได้ไหม
ทำไมมันมากินกระเป๋ายายแล้ววะ
อะไรกินกระเป๋า
กระเป๋าตังค์ ถือนี่ให้ยาย
อ่า
แพ็คมันมีกี่ขวด คิดยังไงได้ไหมไม่ได้ ไม่เปลี่ยน
ไป
สีเปลี่ยนสีตา ที่ที่ถือที่หนึ่งยายจะน้ำใส่กระเป๋ามันน่ะช่วยอะไรได้
อืม ได้เลยได้ มากิน
ถุงเป้า หนึ่งห้าเจ็ด สี่
อืม มันจะละลายดิ
ใช่ค่ะไม่ช่วยถือของแล้วยังจะเล่นอีกช่วยยายเนี่ย
อืม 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 ไอติมตก
พี่พี่ช่วยยายถือด้วย เอาโทรศัพท์มา
ไม่ได้แป๊บนึง
ไม่รู้ดิ
หกขวดแล้วค่ะ
อันนี้หนูคิดไปด้วยนะคิดยังอ่ะคิดไปเลยคิดไปเลย
อืมแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เดี๋ยวยายถืออ่ะปิด
ใส่ในนี้ไปทีเดียวเลยก็ได้
วางโทรศัพท์ให้ดิ
ไม่ใส่ได้ ได้ แต่มันจะไม่ตก ออกไปลองกันแหละ
มันได้เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวโทรศัพท์
ทำแบบนี้ เอื้อ ไปก่อนแล้วจ้า โอ้โห ที่มันพลังแสงจูอ่อนใช่ หอ น้ำท่วมโคตรใหญ่เลย โอเคเปิดละ
เดี๋ยวแบตมันหมด
โอ้ เพิ่งเปิด อากาศร้อนร้อน นี่คืออากาศที่ร้อนมาก
ไม่อย่าเพ้อเจ้อทุกคน อย่าเพ้อเจ้อ
ถ่ายคลิปอยู่ เออ
ทำดีๆ
ไม่เป็นไร แอะเยอะ
เดี๋ยวโทรศัพท์โตทำให้ดี
ได้
เอาไอติมมาแล้วถือขวดน้ำจากขวดน้ำมาไอติมไป
ได้ไอติมมาแล้วไอติมจะละลายอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่กันดีกว่า แล้วค่อยดูผลครับ เออ
ทำดีโทรศัพท์ตกลงไปเยอะ
อืม
โทรศัพท์แต่เรื่องมันตกมาห้ามใช้โดยเด็ดขาด
เออ
แตก
อืม อืมจะขับรถฟุตบาทบ่อยก็พอ เออ เออ
แลได้ไหม
ก็มีแรงได้อยู่ เออ เออ เร็วไอติมละลายเลยเนี่ย ไอติมละลาย เร็ว
ไปกินก็กินไปก่อนยายกินก่อน
ขับไปดิ ขับไปอยู่ จอดเลยจะลง
จะลงไปไหน
วิ่งดิรอเลยไอติมมันละลายเลยเนี่ย
ดูรถด้วย
ไม่รอ
ดูรถ
แล้วไปแล้วไปแล้วจ้าข้ามถนนแล้วจ้า วิ่งใส่เกียร์หมาดิรออะไรอ่ะ ตอนนี้ อยู่ใน ซอยแล้วนะเดี๋ยวเปิด เรื่องต่อดีกว่า กรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครขอตัดก่อน โอ๊ยโอ๊ย คือเดินเนี่ย เปิดแอร์ได้ไหม กลับไปหาจอร์จเรากันดีกว่า นี่ แค่เตรียมไป อันนี้ไม่ใช่ อืมเรามาหาจิมมี่เรากันดีกว่า จิมมี่ตื่นดิ จิมมี่ตื่น กูไม่รบกวนก็ได้วะ สภาพตอนมาแข่งเลยละ กันนะ